วันนี้เราจะมาศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ในโรงเรียนกันนะคะ
สวัสดีครับผมนายวรากร รัศมี มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับห้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริดาเวหนรัตน์มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีหกทับห้า
ตัวนี้คือแมวนะคะ แมวกำลังนอนดู พอเราเข้าไปเกามันมันก็รู้สึกสบาย รู้สึกฟินนะคะเพราะว่าแบบมันหลับตาหลับอะไรเนี่ย ตัวนี้นะคะคือมดดำนะคะ มันกำลังเดินหาอาหารอยู่ตามพื้นหญ้านะคะ ตัวนี้คือไก่นะคะพอเราเดินเข้าไปถึงมันมันก็คิดว่าเราจะให้อาหารมันนะคะ มันก็เลยมาอออยู่ที่นารั้วแบบนี้นะคะ ว่าตัวนี้คือปลานะคะ มันก็ว่ายน้ำหาอาหารนะคะ พอเรา เอามือไป จิ้มจิ้มน้ำมันก็วิ่งหนีเรานะคะ เพราะว่ามันกลัว ตัวนี้คือนกนะคะพอเราเข้าไปใกล้ๆมัน มันก็บินหนี